สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ทำการแสดงที่หลังปั๊มปตท.เจ้าปู่สมิงพรายนะครับสำโรงนะครับ สมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งข้างเวทีครับ ป่ารก โอ้ยเนาะฟอหน้ามันก็ต้องเลื่อนออกมาทางข้างพี้ครับ คือรกแท้น้อเป็นตามีงูแท้น้อ ดูบรรยากาศ ช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ เพิ่นกำลังตั้งลำโพงแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นล็อกช่วยโชคนั่งนะครับ ล็อกใต้บันไดนะครับ ล็อกถาวรล็อกใต้แล้วอยู่นั่งอยู่นี่มาตั้งแต่อยู่สาวน้อยนะครับ 7 ปีครับกับตรงนี้ <laughs> จากหม้องแคบๆเมตรกว่าจนมาเป็น2 เมตรกว่านะครับ อันนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ หลังเวที พี่น้องเบิ่งครัวเพิ่นอยู่ในป่ารกพู้นครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ มารอบก่อนนั้นฝนตกนะครับ มันจืดนะครับ แต่มารอบนี้แห้งดีอยู่แต่ว่า หากรกแน่พี่น้องครับนี่ เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ให้นะครับ คืนนี้มาม่วนนำกันอีกนะครับ ยาวๆนะครับ ยาวๆถึงตี 1ตี 2นะครับพี่น้องครับ ถึงกับเอารถแมคโครมา ม้างเลยนะครับ <laughs> มาม้างป่า โอแข้งไง ระวังงูเด้อ <laughs> โอ้ยรถแมคโครเพิ่นคือออกให้เอา ก็รกโพโลเนาะ โอ้ยพี่น้องข้อยนอนบ่หลับ นอนหว่าง9 โมงนี่ตื่นหว่าง11 โมงนี่ครับ นอน2 ชั่วโมง เมื่อคืนนอนบ่หลับครับเมื่อคืนนี้ เสร็จงานแล้วเมื่อเช้านอนไม่หลับเลยกันกินกาแฟเมื่อวานกินกาแฟครับเมื่อวาน กินกาแฟแล้วกินคาราบาวแล้วก็กิน กระทิงแดง สามอย่างสามกษัตริย์นะครับโอ้ย สิได้ไปหาอั่นเอาหมอนไปหาหม้องนอนเลยครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงตรงนะครับ รถบัสเราก็จอดในป่ารกเลยพี่น้อง จอดทางข้างนะครับ แต่พื้นที่กว้างอยู่นะครับ หาเอาหมอนก่อนครับพี่น้อง ขึ้นแล้วมาเอาหมอน ตอนนี้แดดแรงมากๆ ตอนนี้ก็จะประมาณ 30 องศาเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ บรรยากาศพี่น้องครับ พรุ่งนี้น่าจะเดินทางไปจังหวัดหยังเหรอ มื้อเราไปเล่นไสเหรอ โอ๊ย พี่น้องข้อยก็ลืม อันฉะเชิงเทรานี่งานใหม่ งานเพิ่มมาใหม่ไม่ วันที่ 1หรือวันที่ 3เนี่ยพี่น้อง ข้อยจำบ่ผิด จำบ่ได้ อีหล่าบ่เหม็นขยะติลูก ไม่เหม็นขยะเหรอ มันก็ต้องอันนี้คือเก่าล่ะ เพราะว่ามันเหม็นพี่น้องครับ เบิ่ง โอ้ย นอน นอนข้างขยะ น้ำบ่ย้อยใส่อั่นแม่ครัวล่ะติ ระวังเด้อลูกเอ้ย แม่น้อยเลาจั่งใดจะมานอนอยู่นี่ เลาคือบ่ไปเฮ็ดแนวกินบุ เอ้า ทำอ้อยเสร็จแล้วเหรอพี่
ยังเลย
ยังเลยเหรอ กลับมาก่อนใช่ไหม
กลับมา
กลับมาทำงานก่อนเนาะ เรามาหาเงินก่อน
ราคาอ้อยมันถูก ถ้ามันเป็นร้อย
เออ พี่น้องนอนแต่ลิโตนลิโตน ตะเอาะแต่แอะอยู่ หาลี้นอนพี่น้องครับ กล้องก็บ่ชัดบ่ชัดเด้อครับ โอ้ย สาเกตวันที่ 7 สาเกตก็ได้ลงมาตัวนี้ สำโรงเอ็กโป นะครับ รถไป สาเกตนครก็ลงมา แล้วขออนุญาตลงคลิปนะครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับนานๆทีถ่ายคลิปแต่พี่น้องเด้อเข้าเบิ่งให้หลาแหน่นะครับ สวัสดีครับ